สวัสดีค่ะ น้ำหวานนะคะ วันนี้มีของดีมาบอกต่อให้กับสาวๆ แล้วก็หนุ่มๆ ที่อยากมีผิวดีนะคะ หุ่นสวย นี่เลย GGcap ค่ะกลูต้านะคะ กลิ่นฟรุตตี้นี่อ่ะ ให้ดูกันเต็มๆ มาในรูปแบบของผงนะคะ แบบนี้นะคะ เปิดกล่องมาก็จะเจอซองแบบนี้นะคะ วิธีทานก็คือฉีกซองนะคะ เทลงในแก้วผสมกับน้ำอุ่นดื่มนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ดื่มน้ำตามอีกหนึ่งแก้วนะคะ เพื่อผิวที่มีน้ำมีนวลของเรา ส่วนเรื่องของรสชาตินั้นอืมอืมอร่อยอะอร่อยนะคะ ทานง่ายนะคะ ส่วนใครที่อยากแบบว่า เฮ้ย อยากแบบขาวเร็วกว่านี้ ผอมเร็วกว่านี้ แนะนำเลยนะคะ ให้ทานควบคู่ไปกับตัวนี้นะคะ GGcap นะคะ มาในรูปแบบของแคปซูลนะคะ เป็นอย่างนี้ นี่ก็ทานไปแล้วนะคะ นี่ ในรูปแบบของแคปซูลนะคะ ทานง่าย วิธีทานก็คือเอ่อทานก่อนอาหารนะคะ สองเม็ด รับรองว่าหุ่นคุณจะผอมสวยขาวแน่นอน เออ นะคะ ก็สองตัวนี้นะคะ สามารถหาซื้อกันได้แล้วนะคะ แหมของดีมาบอกต่อจริงๆแหละ เพราะว่าทานเองเนาะ แล้วมันได้ผล อืม ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกันด้วยนะคะ สำหรับ จี จี แคป สองตัว อืม โยเปอร์ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
There's no beginning and no ending. Give me a chance to go and I'll take it.